สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่จีนนะครับ ผมเป็นคนจีนเคยไปเรียนที่ ประเทศไทยครับ นครสวรรค์ ตอนที่ผมอยู่ไทยเพื่อนไทยชอบถามว่าห้องน้ำจีนนะมันสกปรกจริงไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำจีนในชนบทมันเป็นแบบไหนครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในอำเภอนะครับ ที่นี่สถานีขนส่งบขส คือตรงนี้คือห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน อันนี้ห้องน้ำชายครับ ดูภายนอกอาจจะ พอได้ แล้วตรงนี้คือ น้ำครับ เอาไปล้างมือ ดูเก่าแก่นะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ห้องน้ำจีนครับ เป็นแบบนี้แหละ 10 ปี 15 ปีที่แล้วที่นี่ถือว่าโอเคนะครับ แต่ตั้งแต่ผมไปเรียนที่ไทยมาคือมัน <laughs> เข้าไม่ได้ ผมก็ไม่อยากเข้า ผมว่าคนไทยก็ไม่เข้าแน่นอนครับ อยู่ไทยนานแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ความคิดเหมือนคนไทยแหละผมก็ไม่เข้านะครับ มันสกปรก คือทำให้เราแบบหมดอารมณ์เลยครับ ไปเถอะ ไม่เอาไม่เข้าแล้ว